ก็สวัสดีท่านชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมเดลลอเกมเมอร์นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นไมค์ครับกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เงือนเงืองเดี๋ยวได้เข้าไม่ได้ลีวะเนี่ย คนในสักทีดีวะ นะ่าจะเข้าได้แล้วนะฮะวันนี้เรามาเล่นเออเจ้า MC New Super Bow วันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเสียเวลามากเลยกับการเข้าไมค์ครับนี่ผมก็จะสลับไปสลับมานะฮะ New Super Bow กับโ o i n j จานะจะสลับไปสลับมาเรื่อยๆนะ,ะวันนี้เราก็จะสร้างบ้านต่อให้เสร็จเลยนะฮะ สองชั้นอ๋อเนะมีมอสเอ็นเดอร์เพล์ด้วยนะแต่ผมจะนำมารีวิวครั้งหน้านะฮะนี่เหล็กยังเผาไม่เสร็จเลยโอเค

ฉันเป็นนักขุดเหนืออถ้าภาพไม่ตรงกับเสียงไงก็ขออภัยด้วยนะฮะคือหลายคลิปแล้วที่เห็นมาเนี่ยถ้าที่เห็นมานะภาพเนี่ยไม่ตรงกับคลิปสักสักคลิปเลยภาพไม่เสียงไม่ตรงกับภาพสักคลิปเลยคือก็นะ พยายามทำที่สุดแล้วนะฮะก็พาทนี้อาจจะสั้นๆนะฮะก็มาสร้างบ้านเสยๆนะเสยๆนะเสรยๆแต่ข้อกระตุกไม่ใช่เล่นเลยนะฮะออกออก ไม้หมดแล้วตัดไม้คันตัดไม้ขาวนะครับก็วันนี้ทั้งวันนะคะตั้งแต่ตอนเช้าถึงเย็นผมว่าจะอัด M.C. New Survival นะฮะก็ ลงประมาณสักสองคลิปนะฮะควายกระตุกกระตุกกระตุกตกระต,ต,ตุกคลิปก็ผมก็ได้ไปทำการเฉาะวัวมาแล้วนะฮะอย่างที่เห็นก็ไปไกลกันพอสมควรเลยนะฮะไปเฉาะวัวเนี่ย พราะแถวนี้ก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีวัวอยู่นะฮะผม่าไม่รู้ว่าจะใช้มอดอาหารได้สักเท่าไหร,ร่นะฮะแต่มันก็เป็นมอดที่เจ๋งอยู่นะเขานะบอกว่าห้ามลงเหมืองตอนกลางคืนเราลงได้ทำมาเขาแค่เพจฝูก เพชรฟูไม่แนมก็อีซี่ถุยของผมไม่ได้เศษเลยนะฮะไม่เคยโลโซนะฮะเออชั้นสองนะผมจะทำเป็นแบบไม้ขาวนะฮะเออชั้นบนสุดทำเป็น cover stone นะฮะ เตรียมตัวขุดกันได้เลยนะฮะขุดหีนน้ำเช่ขุดทองก็เพลงนี้จบผมก็จบคลิปแล้วล่ะนะจะถามว่าไปเอาเพลงนี้มาจากไหนนะฮะ y o ยูทู e ล้วนเลยอะ ไม่โอ,อ้กมั้งไอ้แคบล,ล,ลิงหล่นแล้ว ต่อนะฮะเมื่อกี้ก็ชาร์จแบตนะฮะคือแบตมันใกล้หมดนะฮะวิ่งน้ำน้ำหูเกือบตก ก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่าจะให้ผมสร้างบ้านแบบไหนนะฮะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะฮะคือตอนนี้ผมยังไม่มีเตียง,งนะครผมก็พยายามอยู่รอดได้นานเท่าที่สุดเท่าที่จะทําได้นะฮะคือเนื่องจากผมอยู่ในโหมดอาชีพรอดฮาร์ดคอร์นะฮะก็ผมก็ยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมหรอกเออแต่ว่าผมอยู่ในโหมดฮาร์ดคอร์นะครับ าผมตายคือซีรีส์นี้คือจบแจกแมปเลยนะฮะไม่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะไม่มีการให้ต่อนะฮะก็ไม่รู้นะฮะไปทําตามหรือทําซ้ํากับใครมาผมคิดเองล้วนๆเลยนะฮะว่าผมอยากจะทําเป็นฮาร์ดคอร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้อุย้ยซอมบี้วันนี้ก็สำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ